วิกฤตการถือครองที่ดินและการใช้ประโยชน์ที่ดินของประเทศ ส่วนหนึ่งเกิดจากตลาดการซื้อขายที่ดิน และการลงทุนในภาคอสังหาริมทรัพย์ โดยไม่มีการควบคุมการซื้อขายและการเก็งกำไร รวมทั้งการวางแผนการใช้ที่ดินอย่างเป็นระบบ จากสถิติการขึ้นทะเบียนคนจนทั่วประเทศ เราพบว่าเกษตรกรไทยมากกว่าร้อยละ สี่สิบ ไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง และมีผู้ต้องการความช่วยเหลือเรื่องที่ดินทำกินถึง สี่ล้านแปดแสนราย ในขณะที่ปัญหาที่ดินหลุดมือ อันเนื่องมาจากความล้มเหลวในการส่งเสริมการผลิตการเกษตร และผลกระทบการค้าเสรี ทำให้มีที่ดินจำนวน สามสิบ ล้านไร่ของเกษตรกรที่เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเกษตรกร อยู่ระหว่างการถูกฟ้องร้องดำเนินคดี และยึดทรัพย์ขายทอดตลาด ผลของการดำเนินการตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติที่ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายทศวรรษ ได้กำหนดให้ที่ดินทั้งหมดของประเทศ ถูกแบ่งมาใช้เพื่อทำประโยชน์เฉพาะพื้นที่เกษตรกรรม หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านไร่ ประกอบกับนโยบายการเพิ่มพื้นที่ป่าอนุรักษ์ให้ได้ร้อยละ ยี่สิบห้า ของเนื้อที่ประเทศ ทำให้มีการขยายพื้นที่ป่าอนุรักษ์ไป โดยไม่มีการตรวจสอบการถือครองที่ดิน และการทำประโยชน์ในที่ดินมาก่อนในระดับพื้นที่ นี่จึงเป็นหนึ่งในที่มาของปัญหาความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับภาครัฐ ขณะเดียวกันกับที่ระบบกฎหมายการถือครองที่ดินในสังคมไทย เปิดโอกาสให้มีการถือครองที่ดินโดยเอกชนได้อย่างเสรี แม้จะมีการจัดเก็บภาษีโรงเรือนและที่ดิน รวมทั้งภาษีบำรุงท้องที่ แต่ก็เป็นไปในอัตราที่ต่ำ ไม่มีการควบคุมอย่างมีประสิทธิภาพ และนี่จึงเป็นเงื่อนไขเบื้องต้นที่นำมาสู่การพยายามครอบครองที่ดินจำนวนมากในรูปแบบต่างๆ ทั้งชอบด้วยกฎหมายและไม่ชอบด้วยกฎหมาย การเก็งกำไรการกว้านซื้อที่ดินภาคเกษตรจึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง มาตรการการกระจายการถือครองที่ดินวิธีหนึ่งก็คือ มาตรการทางภาษี ซึ่งนับว่าเป็นมาตรการทางการคลัง นอกจากจะเป็นมาตรการที่นำมาซึ่งรายรับของรัฐบาล และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้ว มาตรการทางภาษียังสามารถนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมได้อีกด้วย ประเทศไทยเราในปัจจุบันยังไม่มีการนำระบบการจัดเก็บภาษีกับทรัพย์สิน เช่นที่ดิน มรดก เครื่องเพชร มาใช้อย่างแท้จริง ภาษีทรัพย์สินนับเป็นภาษีทางตรงประเภทหนึ่ง ซึ่งภาระภาษีจะตกอยู่กับคนที่มีฐานะดีหรือเจ้าของทรัพย์สิน ส่วนผู้ที่มีฐานะยากจนไม่มีทรัพย์ใดๆ ก็ไม่ต้องแบ่งรับภาระภาษีประเภทนี้ การจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเป็นการเก็บภาษีจากฐานทรัพย์สิน ซึ่งฐานภาษีก็คือมูลค่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง อัตราภาษีที่กำหนดมีอัตราสูงสุดไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดห้า ของมูลค่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง โดยอัตราจะแตกต่างกันไปตามประเภทการใช้ประโยชน์ในที่ดิน เช่นพื้นที่เกษตร เสียภาษีไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า พื้นที่อยู่อาศัยไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง การจัดเก็บภาษีเช่นนี้จะก่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ในที่ดินมากขึ้น เพราะที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์จะต้องมีการเสียภาษีในอัตราสูงสุดถึงร้อยละ ศูนย์จุดห้า และหากปล่อยรกร้างว่างเปล่า ก็จะถูกเก็บภาษีเพิ่มอีกหนึ่งเท่าทุกๆสามปี โดยมีอัตราสูงสุดในการเก็บภาษีไม่เกินร้อยละสอง ที่ดินนับว่าเป็นทรัพย์สินประเภทหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันนี้เห็นได้ว่าในประเทศไทยยังมีการกระจุกตัวของการถือครองที่ดินอยู่ การจัดเก็บภาษีที่ดินจึงเป็นมาตรการหนึ่งที่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเป็นธรรมให้มากยิ่งขึ้น